ฮักเจดมีอยู่ตีใน,นคณะอ่าพอหอมยำทุกแย่เฮากต็ตีอ่ำฮู้ในคณะก็เมืองนางที่เฮาหันเหนือลูกออนไลน์ตั้งหนำตั้งหลายคนเาะอ่าขาเฮาก็ใครฮู้คาะก็เกิดซึบสาวเล่าเรื่องมาอ่าใครนี่ได้ก็ได้เสียเขาในคณะอ่าเมืองนางที่เฮาหันคนเาะอ่ามีอ่าหนุ่นมสาวอ่อ,อนสองก้อนในคณะก้อนหนึ่งอ่าไผยก้นใจเป็นซึกในคนเาะอ่าไผยนั่งยิงก็เป็นหมอยยาในคณะอ่า เขไาไล่หักกันเขาไล่ตีป้อยปังแขกกันในคณะนะอ่าไล่ขึ้นเรยวกล้วยในคณะอนะ่าผายก้นใจก็อ่าตกปุ่นพันกากเกตเค,ควันมึงในคณะอนะ่าเมื่อปานกู้ปอ,อกมันก็มีพงอ่ะมีโทรศัพท์คณะน้องจังกลับสืบทิดต่อ,อก,กันในคณะนะอ่าก็ไล่ผัดยันกาดตึกตีป้อยปังแขกกันไลนะ่ข,ไขึ้นเรยวในคณะเนาะก็โผมันก็ลาติมีมันาน,นางบา่เฮเปิลมันในขณะนะมันตีปลอกมาหาขึ้นเจนนันคณะอ่าเมีมันนางก็ เปอรคะ่ะเปอรเข้าตั้งห้าสิบสี่ปีในคณะนะอ่าเปาอรอยู่ผมมันก็มาหาอยู่คณะนะมาหาอยู่สองสามปอกอุ้ยหนามเนี่ยเด่นหนักหนาะย้อนปัว่าอ่ำจังกลับสิบกันอ่ำจังหากันตี่เลอะในขนาดนะเนะอ่ยย้อนว่าอ่ากับปันวันเมืองก่ออ่ำขึ้นกับยาเกาะอ,อ่ำจังกลับสิบติดต่อหากกพ่อเราเผิร์ดเด่นหนักนะอ่าผมมันมาหาอยู่สองสามปอกอ่ำหันเดอเออไรเมื่อขึ้นอ่าดี ่าเขาก็อยู่เนอรขนาดเนาะอ่าเขาตั้ง54ปีก็เขาก็มีตีอยู่อ่าเป็นตีเป็นตั้งเด้ขนาดนั้นย้อนปืนมาใครมาหายเาก็อ่ำงาได้ขนาดนั้นนะมันก็เลยผมมันก็เลยกัตีป่อยปังแขกอ่ามีนาขึ้นจอมทางต่างก็ในคณะก็มีมันนั่งเตออ่ำฮู้ขนาดเนาะก็ผมมันจะเปิดในคณะมันก็เปิดอยู่เจนนั้นค่ะอ่าเขาตั้ง54ปีขน่ดนั้นมันก็เปิดผมมันอยู่ก็เร็วคนะ ่ามันก่อนปืนรัดมันบะอากาศตีป่อยปังเขียกแทงเละข้าตั้งหึงนาย่อยในคณะมันก่อนย้อมเจนนะคระมันก่อหักเรียวจากเรียวเจนขนาคณะเนาะอ่ามันก่อไรเปิลเจ้ขนาดนั้นนะอ่าเปิดแทงปอกหนึ่งมาโผมันก่อไปลืมเจอขนาคณะนะอ่าก่็มือไข่แทงกล้าวหนึ่งในคณะก่็มือหันค่ะมือหันตจคณะมือหันเนี่ยก่ออ่าเป็นอันตื้ออกตื้อใจคณะอ่ามีมันนางเกาะมันจึงว่าเปิลมา อ่าต่อจจชุดป่านะเปิ like ok. ้โผมันก็ในก็เหลียวในคณะมันก็หักเหลียวเจาะเลียวจ้านคณะก็หันเหยาก็เหมันจึงว่าชุดใส่ใจก็เจ้าหนุนคณะมันจึงว่าเปิ้เปิ้ก็ในก็เหลียวเฮหันเหยาก็อ่าเป็นอันตื้อใจอ่าชุดเชียงใส่ใจก็เจ้าหนุคณะอ่าก็เจ้าหนุนในปืนอ่อนกันมีน้ำหูน้ำตากันตั้งหนุนในคณะขาเขาก็รัดกว่าเขาขาเขาก็ยังมีคนะก่อนในผักถึงปูนกุ้งก็คณะ ตีว่าหักเหลวอจากรีกออนนั่นมันมีอยู่ตีนคะนะกุอย่าเหาจองปาททวบนี้่าไปปาททวบนี้จะนำก็ค่ะเนอะอกย่อนแต่ก็ได้เสียเขาสิบกดไล่กดแช่ปันแห้งอีกหนึ่งในคะนะก็กวนใจก็ละหันสำพอจับจัง